โอ้ย ลองนึกภาพดูสิ ถ้าคุณต้องรักษาหุ่นและผิวพรรณให้ดูดีแบบนี้มาถึง 40 ปีแล้ว ยังบอกว่าชาติหน้าอยากเกิดเป็นผู้ชายมากกว่า เพราะชีวิตผู้หญิงมันเหนื่อยเกินไป นี่แหละคือเรื่องราวของ ตั๊ก มยุรา เศวตศิลาที่เปิดเผยในรายการ Glow On Podcast with Grace วันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 6 นาฬิกา เธอเป็นสาว 2,000 ปีที่เน้นวินัยในการดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัดในทุกด้านตั้งแต่อาหารการออกกำลังกายการนอนหลับและการบำรุงผิวในวัยใกล้ 70 ปี แต่ยังคงหุ่นแป๊ะรักษาน้ำหนักไว้ที่ 45 กิโลมาหลายสิบปี มีผมขาวแค่ 4 เส้นเท่านั้นและเธอยังเดินสายกลางในการรักษาสุขภาพกายใจให้สดใสเสมอแชร์เคล็ดลับความสวยอมแต่ที่ใครก็ทำตามได้ง่ายๆอยากสวยอมแต่ต้องดูแลตัวเองตั้งแต่วันแรกที่เข้าวงการจนถึงทุกวันนี้พี่ตั๊กยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยสักนิด แต่ที่นี่แหละคือจุดที่มันน่าสนใจมากพี่ตั๊กบอกว่าต้องดูแลตัวเองเยอะแยะไปหมดการกินการนอนและถ้าถามว่าจะเกิดชาติหน้าไหมเธอบอกไม่เกิดเลยหรือไม่ก็เกิดเป็นผู้ชายเพราะเหนื่อยจริงๆเธอเคยพูดกับสามีว่าโอ๊ย ทำไมชีวิตผู้หญิงยุ่งยากขนาดนี้ไหนจะเสื้อผ้าหน้าผมไหนจะต้องดูแลทั้งข้างในและข้างนอกผู้ชายแค่ใส่กางเกงตัวเสื้อตัวก็พร้อมออกไปได้แล้วถ้ามีชาติหน้าเธอขอไม่เกิดหรือเกิดเป็นผู้ชายแทน แสดงว่าต้องดูแลตัวเองอย่างสุดขีดเลยใช่ไหม ตั๊ก มยุราแน่นอนสุดๆเพราะงั้นถ้าเอามาเทียบกับคนอายุเท่ากันจับมายืน10 คนคนที่ไม่ดูแลตัวเองไม่ทาครีมไม่ทานอาหารเสริมเชื่อเธอว่าต้องมีถึง8คนที่ดูย่วยเหี่ยวไปแล้วเพราะเขาไม่ใส่ใจแต่ถ้าเขาดูแลเขาจะดูแข็งแรงกว่ามากมองแบบนั้นและถามว่าทำไมต้องดูแล 1. เพราะชอบที่จะดูดี 2. เพราะทำงานแบบนี้ 3. เพราะรู้สึกดีและให้รางวัลกับร่างกายของเราซึ่งเราปล่อยไม่ได้เพราะชอบแล้วและทำงานอย่างนี้แต่บางคนก็พอส่องกระจกแล้วคิดว่าเดี๋ยวฉันขอไปฟิลเลอร์ตรงนี้แต่พี่ไม่ถึงขนาดนั้นขอให้โดยภาพรวมเสื้อผ้า หน้าผมทาตัวบำรุงผิวต้องครบถ้วนมาเลยเหนื่อยไงหัวเราะ พี่ตั๊กเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่เมื่อไหร่ที่หันมาคิดเรื่องสุขภาพและความงามอย่างจริงจัง ตั๊ก มยุราตั้งแต่เด็กเลยนะเวลาไปโรงเรียนครูเรียกไปก่อนเพราะใส่น้ำหอมมาสมัยก่อนไม่มีที่ดัดขนตาก็คิดว่าอาจจะสวยจริงๆเพราะเด็กนาฏศิลป์สวยๆเราก็คิดว่าเราเป็นหนึ่งในนั้นมองกระจกตาโตดีก็ดูดีนะก่อนไปโรงเรียนไม่สนใจหนังสือไม่ค่อยอ่านไม่ค่อยท่องแต่ขอดัดขนตาก่อนขอใส่น้ำหอมไปขโมยแม่มาใส่แล้ววิธีดัดขนตาก็คือใช้ช้อนสมัยก่อนมีช้อนสังกะสีงัดขึ้นมันก็งอนดีเหมือนกันเอาไปโรงเรียนด้วยตอนพักงัดอีกสักหน่อยเพราะมีนักเรียนผู้ชายหนุ่มๆมองบ้างเชื่อเถอะทุกคนถ้าหนุ่มมองแล้วเราก็ต้องภูมิใจว่าเราโอเคนะก็ต้องวุ่นวายเรื่องสวยงามไม่ใช่เด็กเรียนดีแต่เป็นเด็กชอบสวยงามเป็นคนอย่างนั้นจริงๆมันเริ่มมาตั้งแต่นั้นแต่พอเข้าวงการตอน17ปียังไม่ค่อยดูแลเพราะยุ่งกับงานก็มั่นใจว่าโอเคแล้ว ตอนนั้น17ปีในการเข้าวงการมันผ่านมากี่ปีแล้ว ตั๊ก มยุราต้องมี40ปีแล้วนะเรียนนาฏศิลป์ตอนนั้นยังไม่ได้จบดีเลยเป็นโรงเรียนที่มีดาราเยอะเช่นคุณพิสมัยก็เข้าออกที่นั่นแต่พอเริ่มเข้าวงการยังไม่ได้ดูแลมากแต่มาดูแลจริงจังตอนอายุ20กว่าเริ่มมีแฟนมีความรักเขาถามว่าคุณเล่นกีฬาอะไรหรือเปล่าออกกำลังไหมเพราะเขาเป็นสายเล่นกีฬาเล่นค่ะโกหกไปก่อนตอนนั้นบอกเล่นเทนนิสก็ไปหาไม้แล้วหาครูสอนแล้วก็เต้นแอโรบิกเริ่มอะไรตั้งแต่นั้นเพราะน้ำหนักประมาณ50กิโลก็ออกกำลังเริ่มเต้นแอโรบิกก็ชอบมันทำให้รูปร่างดีก็เริ่มออกจริงจังมาเรื่อยๆแล พอมาจริงจังที่สุดตอนเล่นละครเรื่องหนึ่งของช่อง3ผู้จัดคุณมยุรฉัตรบอกนางเอกผอมนะ50ไม่ได้ต้องลดเหลือ 45-46 ก็การออกกำลังกายแล้วก็อดแบบผิดคือไม่กินอะไรเลย ลดน้ำหนักตอนนั้นคือลดแบบไหน ตั๊ก มยุราเต้น 3-4 รอบแล้วก็กินแต่น้ำแล้วก็กินอะไรนิดหนึ่งซึ่งผิดมาก คือไม่กินอะไรเลยเหมือน water fasting ที่คนบางคนทำเพื่อสุขภาพโดยอดอาหารชั่วคราวเพื่อให้ร่างกายใช้พลังงานสะสม ตั๊ก มยุราไม่กินเลยมันลงเร็วเลยนะแต่เราไม่ค่อยมีความสุขเพราะหิวไงแต่ก็ต้องทำแล้วก็ได้เล่นละครเรื่องนั้นพอทำแล้วรู้สึกดีก็เลยรักษาไว้ที่ 46-47 ตลอดมาจนแต่งงานน้ำหนักห้ามขึ้นทุกวันนี้ก็ไม่ขึ้นอีกเลย ต้องทำยังไงเริ่มจากอาหารที่ทานเลย ตั๊ก มยุราจริงๆการกินไม่มีอะไรหรอก ก็คือกินให้สมดุลเวลาคนเรากินมันจะกินบ้าเลือดอยากกินอะไรก็กินของอร่อยแต่พี่ไม่ใช่คนกินของอร่อยพี่กินเพราะร่างกายต้องการอาหาร กินเพื่ออยู่รอด ตั๊ก มยุราใช่กินเพื่ออยู่รอดบอกแล้วจะเป็นคนไม่มีเพื่อนเพื่อนไม่เยอะมีเพื่อนนักกอล์ฟมีน้องๆที่เล่นกอล์ฟด้วยกันบางกลุ่มก็ไม่มีการปาร์ตี้สังสรรค์เพราะงั้นปาร์ตี้สังสรรค์5 เดือนเจอกันทีเพราะงั้นการกินก็ระวังได้แล้วถ้าดีที่สุดคือทำกินเองกินสำคัญที่สุดเวลาไปเล่นกอล์ฟเด็กก็รู้สมมุติถ้าที่ประจำขอข้าวเขาก็ให้มา1ถ้วยเราก็กินครึ่งเดียวข้าวกับเกาเหลาหมูตุ๋นไก่ตุ๋นอะไรก็ว่าไปผักเยอะๆไม่ใส่ชูรสไม่ปรุงรสกระเทียมไม่เอาแล้วไม่ตักน้ำซุปขึ้นมาเป็นคนทานอะไรแห้งๆกินแค่นั้น เป็นตัวอย่างที่ดีไม่จำเป็นต้องกินอร่อยทุกมื้อ ตั๊ก มยุราไม่จำเป็นในชีวิตเราสามีทานด้วยกันแต่คนละเมนูเขาก็กินครัวซองกินไข่ดาวไส้กรอกซึ่งบ้านเราแทบไม่ซื้อไส้กรอกเลยแต่ก็ต้องให้เขาบ้างเขาบอกไม่อร่อยไม่ต้องกินจนอิ่มทุกมื้อเขาบอกกินแค่ 80% ของท้องร่างกายเราไม่ต้องกินทุกมื้อนะอดมื้อกินมื้อ เท่ากับว่าเดี๋ยวนี้พี่ตั๊กไม่ได้กินข้าว3 มื้อ ตั๊ก มยุรา2 มื้อบ้าง3 มื้อบ้างข้าวต้มทานไม่ได้เลยทานแล้วไม่อิ่มพี่ทานเช้าเป็นกรีกโยเกิร์ตใส่อัลมอนด์จำกัดแค่6 หรือ 7 เม็ดไม่ใส่น้ำตาลน้ำเชื่อมน้ำหวานมันจะชินกับรสชาติเหมือนฝึกร่างกายถ้าฝึกแบบนี้ต่อไปมันชินแล้วก็มีอะโวคาโดครึ่งลูกแล้วก็กาแฟดำ sourdough แผ่นเดียวแล้วก็อาจมีไข่ต้มลูกหนึ่งหรือไข่ดาวที่ใช้น้ำมันทาไม่ใช่ทอดทาขอบพอไม่ติดแค่นั้นทุกวันก็มีบางวันเปลี่ยนไปกล้วยหอมบ้างแต่แค่เศษ1/3ลูก มีอะไรที่เลี่ยงไม่ทานเลย ตั๊ก มยุราหมูสามชั้นไม่เคยทานแต่ของทอดมีบ้างแต่อย่ากินเยอะสมมุติจานหนึ่งปอเปี๊ยะทอดลองสักชิ้นหนึ่ง การออกกำลังกายละ ตั๊ก มยุรามีการเดินทุกวันโชคดีบ้านอยู่ในสนามกอล์ฟมีวิวสวยงามแล้วไม่ชอบเดินลู่ในบ้านเพราะไม่เห็นอะไรก็เดิน40 นาทีโดยประมาณรู้ว่าตอนนี้ได้ 9 4,900 5,900 อะไรบวกลบไปเดินไปเดินกลับหลังจากนั้นก็มาเวทในบ้านสหน่อยหนึ่งวันรุ่งขึ้นอาจทำแบบนี้ทำจนติดนิสัยบางวันไปไดรฟ์กอล์ฟเกือบ2 ชั่วโมงเหงื่อออกเดินออกเพราะงั้นทำไปทำมาอาทิตย์นี้ฉันออก7 วันแล้วแต่ไม่ได้กระหืดกระหอบถึงขนาดเอาตายกับชีวิตต้องเหงื่อออกต้องกล้ามขึ้นไม่ให้รู้ว่าได้ทำแล้วเล่นเวทด้วยแต่ทุกอย่างต้องเดินสายกลางได้ผลนะไม่ตะ อ้องบ้าบอคอแตกเพราะทำมาหมดแล้วสมัยก่อนเล่นละครสุดโต่งมากเล่นละครที่มีรองเท้าผ้าใบคู่หนึ่ง เขาบอกวันนี้ไปนอนโรงแรมใช่ไหมสมัยก่อนวิ่งหาดทรายเลยฟิตมากตอนนั้นเราเด็กไงแต่พอ40อัพแล้วไม่รู้นะอาจผิดก็ได้เพราะมากแล้วไม่สวยเยอะผอมเกรงเหี่ยวเลยเอาพอดีพอดีแล้วในแง่การสร้างกล้ามเนื้อทำบ้างไหม ตั๊ก มยุรา จริงๆรุ่นนี้ต้องสนใจกล้ามเนื้อก็เวทนี่แหละแต่พอดีอย่างที่บอกแล้วต้องทานโปรตีนให้ถึงสำคัญมากถ้ารีบๆกินไข่ยังไม่ทันเอาโปรตีนเช็คเราก็ทานให้ถึงนอนให้ถึงถือว่าโอเคแล้วไม่ทำอะไรสุดโต่งเดินสายกลางให้ได้แต่สายกลางนั้นก็ต้องดี เรื่องผิวพี่ตั๊กดูเปล่งปลั่งมากดื่มน้ำยังไงบ้าง ตั๊ก มยุรา เวลากินน้ำตื่นมาน้ำคือชีวิตร้องเพลงไปมันสดชื่นกินแก้ว1 250 มลกินให้ได้ 2-3 ลิตรน้ำสำคัญมากน้ำและนอนเพราะออกที่ตาด้วยตาสำคัญนะดื่มน้ำเยอะๆพยายามนอน 7-8 บางทีไม่ได้เรารู้จากนาฬิกาวัดแต่จริงๆสวดมนต์นิดหนึ่งช่วยนะสวดแล้วนอนลึกวันไหนทานอาหารน้อยหลับลึกแต่ค่อนข้างหลับลึกสม่ำเสมอพอไม่นอนลองดูสิรู้สึกตาไม่ใสทาแป้งไม่ติดหน้าจะนอนนอนสำคัญ 7-8 ชั่วโมงแต่ต้องลึก เวลามีความเครียดทำยังไง ตั๊ก มยุราเครียดของพี่ก็ออกกำลังแล้วหายเครียดต้องไปเดินเพราะมีความสุขแล้วสลับไปเรื่อยๆบ้านอยู่ในสนามกอล์ฟบางวันรู้สึกพัตต์กอล์ฟไม่ดีก็ขับรถไปสนามในบ้านเปลี่ยนรองเท้าทำอะไรคนเดียวมีความสุขไงแล้วพัตต์เกือบชั่วโมงเสร็จเก็บไม้กอล์ฟเปลี่ยนรองเท้าเดินไปจนถึงบ้านเดินกลับเอารถขับกลับบ้านแค่นี้มีความสุขเครียดไม่เก็บนานแต่ได้เห็นต้นไม้เขียวนกมันสวยมีกระรอกนกเหมือนไม่อยู่กรุงเทพเลยทำให้มีความสุขกับแค่นี้ สำหรับคนรุ่นใหม่ที่อยากดูแลตัวเองดีๆแบบพี่ตั๊กต้องเริ่มจากอะไร ตั๊ก มยุราต้องเริ่มเลยไม่ขี้เกียจได้ผลแล้วรู้เลยเช็คร่างกายรู้สึกในรุ่นนี้คนใกล้ตัวป่วยหมดคนนั้นมะเร็งคนนี้สโตรกแต่เราเช็คน้ำตาลไขมันทุกอย่างโอเคหมดตับไตไส้พุงดีหมดก็มีกำลังใจทำต่อเพราะฉะนั้นไม่เริ่มตั้งแต่วัยน้อยแล้วไปเริ่มเมื่อไหร่ชีวิตต้องแบ่งเวลากินนอนมีวินัยทำให้ชินอีก10 ปีมาดูกันคนดูแลตัวเองรอด และนี่แหละคือส่วนที่หลายคนอาจมองว่าเป็นเรื่องโต้เถียงพี่ตั๊กบอกว่าชาติหน้าอยากเกิดเป็นผู้ชายเพราะชีวิตผู้หญิงเหนื่อยเกินไปคุณคิดเหมือนกันไหมหรือเห็นต่างบางคนอาจบอกว่าการเป็นผู้หญิงมีข้อดีมากมายเช่นความแข็งแกร่งในการดูแลครอบครัวหรือความสวยงามที่เป็นเอกลักษณ์แต่พี่ตั๊กมองว่ามันเป็นภาระหนักเกินไปคุณเห็นด้วยหรือไม่แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์สิ